นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกท่านสวัสดี
ค่ะ
ผู้ชมทางบ้านนะคะสาธุสาธุค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเล่าประสบการณ์ตรงเลยตะกี้ก็ได้ได้โอกาสเรียกว่าได้สิ่งดีๆในชีวิตได้ได้ทาองค์
ไปสัจยกุรุ
อ่า อ่าสีทาใหม่เป็นสีน้ำเงินก็แพรวๆเสร็จแล้วก็เราก็ล้างกระบองสีที่ก็ต้องล้างสีค่ะล้างเสร็จโอ้ปวดปัสสาวะเลยเข้าห้องน้ำดีกว่า
ครับ
ค่ะ
เข้าไปก็ไม่คิดเลยอ่ะสบายใจฉันละปุ๊บพอจะออกจากห้องน้ำอ่ะจะจะกำลังใจก็เนี่ยอ่ะงูค่ะงูงูอยู่ตรงนี้เลยคือห่างกันไม่เกินหนึ่งเมตรประมาณเนี้ยปุ๊บมันก็จะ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 เอาแล้วก็บอกลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นเนี่ยงูอยู่ในห้องน้ำพี่ออกไปไม่ได้บอกแล้วทำไงดีบอกน้องนะเอาไม้มานะลูกชิ้นเนี่ยเขาก็นึกว่าประตูอ่ะเคาะรับงูจ่อบอกน้องน้องไม่ใช่น้องส่งไม้มาพี่ต้องงัดบานประตูแล้วปวดให้งูมาเลื้อยออกไป
อืม ค่ะ
ครับ
พอเสร็จกว่าเขาจะหาไม้มาได้นะงูมันก็เปลี่ยนทิศทางแล้วไอ้เราก็หนีมาตรงอ่าตรงอ่างอาบน้ำมีกำแพง
ครับ
ก็มา
ค่ะ
มาปุ๊บก็คอยมองว่ามันมันเลื้อยไปทางไหนมันก็เลื้อยมาเอาตายแล้วเว้ยมันจะมาหาเราแล้วอ่ะตรงอ่างอาบน้ำ
ครับ
พี่เลยตัดสินใจต้องแปลงร่างเป็นลิง
เออ
ปีนปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็โดดตุ๊บตุ๊บออกไป
ครับอือ
<laughs> ออกมา
อ้อ
เพื่อออกเพื่อคือต้องรักษาด้วยด้วยมนุษย์เรายังมีความกลัวอยู่แล้ว
ค่ะ
อือ
เป็นสรณะ
ครับผม
คงไม่มีใครหรอกจะเข้าไปแล้วกอดงูไปแต่ไม่ได้
ครับ ครับผม
งั้นพี่ก็ต้องหนีงู
เลขอาสมนี้แน่ๆเลย
ใช่
เออครับ
พี่ก็เลยรีบกระโดดปุ๊บออกมาเสร็จแล้วก็ทุกคนก็เข้าไปแหละแล้วงูก็เลื้อยเข้าไปหลังถังน้ำ
ครับ
แต่บอกว่าทุกคนยังอยู่นะเราได้ไม้มาเนี่ยเราก็คือด้วยความที่เรากลัวเราคือปัดปัดให้งูอ่ะไม่ยุ่งกับเราก่อนแล้วค่อยปีนลงมา
ครับ
เสร็จแล้วเด็กหนุ่มสองคนหน้าตาหล่อใจดีก็ไปอัญเชิญงูบอกจะไปทำอะไรเขานะอย่าไปฆ่าบอกลูกไปนะลูกนะห้องน้ำไม่ที่ที่เล่นของหนู
ค่ะ
ครับ
ให้เขากลับบ้านไปอันนี้
แล้วก็ไปเลย
ไปก็คือเขาก็ไล่แล้วก็เขาก็มุดลงไปใต้ดินเรียบร้อย
อ๋อครับ
อืมค่ะ
เขาก็ไปที่ที่เขาชอบแล้วบ๊ายบายนะลูกป่านนี้เขาคงมีความสุข
งู
งูอะไร
แล้ว
อ๋ออือ
คะ
อืม
งูเขียวแต่แปลกอะตรงเบี้ยแม่เขามีลายอะเขาบอกเหมือนกับเป็นงูเห่าแต่แต่
เออ ครับ
ค่ะ
คือมันมีลายจริงนะถ้างูเขียวธรรมดาตรงหัวเนี่ยมันจะไม่มีลายอะก็เลยไม่รู้ว่าอาจ
อ๋อ
เออถ่ายรูปก็ดีนะเมื่อกี้เนาะไม่น่าตา
จะเป็น อาจจะเป็นงูที่พัฒนาสายพันธุ์แล้วที่เป็นคนที่มีแนวความคิดทั้งทางสมัยใหม่และเก่าเพราะ
ถ้าถ่ายรูปก็ดี
ครับ
ฉะนั้นทุกอย่างมันก็ต้องมีการ activate ร่วมกันได้
ครับผม
อาจจะเป็นงูเห่าชนิดใหม่ที่เป็นสีเขียวหรือเปล่าไม่รู้นี่พี่คิดเองนะฉะนั้นก็อย่าเชื่อนะ
อ๋อครับ ครับ
แต่ว่าเป็นงูเขียวเหนียวซับ
ใช่เดี๋ยวจะเหนี่ยวซับให้พวกเราพวกเรารวยรวย
อืม
ค่ะ
รวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังอะไรนะภาษาเขมร
ปะปะปะโมเฮ
กะโมเฮอ
ประโม
้ย
ปะปะปะมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
<chuckles>
ไปอ่ะ
เรียกทรัพย์มา
ค่ะ
ค่ะพี่ริ
โอ
ครับ
ชี่ก็ได้มาถอดรหัสกับครูเบน
้
ครับ
แล้วก็มีวาจาที่เป็นมงคล
ค่ะ
ครับ
ค่ะต้องวาจาที่เป็นมงคลแล้วเป็นวาจาที่เป็นโอสถ
ครับ
แล้ววันนี้พี่ริชี่ก็มาเนี่ยค่ะทำความสะอาดปู่ตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ครับ
อ่ะเกิดแต่ความโชคดีอ่ะทำโรงทานพาคนนำขอขมากรรมเพื่อที่จะเปิดโชคเปิดลาภ
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ครูเบนยอมรับว่า ที่ได้บ้านเลขที่ที่อาสมอ่ะแล้วออกสองตัวแต่สามตัวยังไม่ออก
ครับ
แล้วครั้งแรกคุณเบนอยู่นี่ไม่เคยเห็นงูเลยแล้วพี่ริชชี่
ค่ะ
อ๋อ
มาทำความสะอาดมาสวดมนต์ที่นี่
แล้วอยู่ตั้งนาน
ที่ปู
ไม่เคยมี
อืม
ไม่เคยมีค่ะคุณเบนไม่เคยเห็น
งูเลยเหรอ อ้าว
แล้วทีเนี้ย
อยู่ตั้งนานดิเอ้แต่เราเห็นนะเมื่อวานเราเห็นตัวหนึ่งตรงนี้
แต่เห็นในป่าในคือไม่เคยเห็นเป็นตัวแล้วเข้าอาสม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าเลขอาสมสามตัวคืออะไรคือสองตัวน่ะออกไปแล้วอาจจะเป็นโชคของพี่ริชชี่ที่ได้เจองูเพราะวัน
ครับ
อืมใช่
นี้พี่ริชชี่สองวันแล้วนะที่มากวดมากวดมากวด
ชอบชอบพี่เป็นคนที่ชอบทำความสะอาด
ล้างมาเช็ดปูพญานาคมาถวายผลหมากรากไม้ตั้งแต่เช้าคือพี่ริชชี่ปูก็เลยบอกอ่ะให้สัญญาณ
ค่ะ
อืม
ก็เลยให้เมื่อกี้เนาะเราก็เห็นว่าก็ไม่คิดว่าแกจะเห็นงู
ครับ เมื่อกี้แกก็ตะโกนมานะเมื่อกี้
ค่ะ
เออ
นั่นแหละเสียงข้าพเจ้า
<chuckles>
เออ
บอกลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นงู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 ในห้องแนม
ค่ะ
แปลกมากเลยอ่ะ
ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยคือเรื่องจริงเลยอ่ะ
เออ
เออ
นี่ไง
เออ
อยู่ตั้ง
แต่
อยาก
นาน
เราเราไม่ทำร้ายเขา
รู้บ้านเลขที่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะเป็นแค่
แต่แต่แต่แต
<chuckles>
บ้านเลขที่อะค่ะสองหกห้า
<chuckles>
สอง
อืม
ค่ะ
หกห้า
ค่ะ
บ้านเลขที่ที่อาสมโลคยา
โอ้หกห้าดีนะ
อืมบ้านเลขที่อาศรมอโรคยา
แล้ว แล้วสองตัวที่ว่า
ห้า
ใช่
มันออกไปแล้วล่ะคะครูเบนอ๋อ
หกห้าคือคือพอได้บ้านเลขที่ก็ออกเลยคนถูกหกถูกถูกเป็นร้อยคนที่ดูไลฟ์สดอะ
อืมเนาะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ใช่
หกห้า
ห้าหกก็หกห้า
ครับ
เลขที่บ้านก็ห้าหกนะคะไปคิดเองนะคะติ๊ก
อืม อุ้ย
โอ้
ตอกติ๊ก
มัน
ตรงกัน
ตอกติ๊กตอก
มันบังเอิญอะไรขนาดนี้
เลย
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อเลขเลขที่บ้านของคุณพี่ก็
อืม
ห้าหก
ค่ะห้าหก อืมนี่หกห้าเออเนี่ยมันเลขมัน
อ๋อครับ เออ ครับ
ค่ะ
ตรงกันเลยเนาะ
ใช่
ครับผม
เขาเรียกบุญสัมพันธ์ค่ะรวยรวยปังๆด้วยกันค่ะ
ครับ
แล้วแล้วพอเอยสี
<chuckles> ครับ
สาธุนะคะ
ฟ้าเลยสีฟ้า
เออแปลกเออแล้ว
เออ
<chuckles> เสื้อ
ก็
ค่ะ
สีฟ้า
องค์ท่านก็ทาสีฟ้าโดยที่ไม่ได้เจตนา
ค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่แปลกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสลับที่กันสลับที่กัน
แต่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 
สลับที่กันก็คือพี่ลิซ่าท่านก็มาเป็นเจ้าภาพสร้างปู่ขอมรมันแล้วก็ทำพิธี
ควรจะต้องตามลำดับ ก็พูด
อืม
บวงสรวง
ครับ
ค่ะ
แล้วปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ก็คือว่าเป็นพี่ลิซ่าเนี่ยเป็นเจ้าภาพในเรื่องของอาหารอาหารมาหลายคาบ แล้วเป็นยังไงนะมันบังเอิญอะ
ก็เวลาเราสั่งกับข้าวเนี่ย แล้วก็กินด้วยกันเนาะ
ครับ
สั่ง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 ไปวันแรกก็เอ่อเก้าร้อยแปดสิบ นะเก้าร้อยแปดสิบ
ครับ
แล้วก็วันที่สองก็เหมือนกันก็สั่งสั่งสั่งแบบปกติเขาก็ก็มาเก้าร้อยแปดสิบเหมือนกัน
อ๋อครับ
อืม แล้วก็ทีนี้อ่าพอวันที่สามพิซซ่าก็ให้ครูเบนเนาะ
อืม
ที่ว่าเงินถอดรหัสเนาะสามคน
ใช่ ถอดรหัสชีวิต
แล้วก็
ครับ
เหมือนกับให้ใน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 ใบของธนบัตรอ่ะ
ธนบัตรธนบัตรเลขธนบัตรธนบัตร
ก็ไม่ได้สังเกตหรอกก็ให้ครูเบนนั่นแหละ แต่ว่าครูเบนก็อ้าวพี่ลิซ่าเก้าแปดอีกแล้ว
อ๋อครับ
เขียนเก้าแปดอยู่แล้วก็รหัส
เออ
เบอร์ของ ไอ้ปฏิทินอะอะไร เบอร์ของอะไร เงินเขาเรียกอะไร
บิลบิลบิล
แบงค์ แบงค์
อ๋อ
แบงค์
เอ่อเงินของแบงค์อะมันมี
แบงก์
อ๋อ
เบอร์อะไรนะ
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
มันตรงกันทั้งสามอ่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเอ่อเอ่อปู่ใจก็บอกว่า ลิซ่าก็บอกว่า เออ ดูไว้นะเก้าแปดนะ ปู่ใจก็บอกว่าเพิ่มศูนย์ไปอีกเก้าเก้าแปดศูนย์อ่ะ
อืม
อ่า แล้วก็
อ๋อครับ
แบงก์ก็มี โอเค
เห็นพี่ลิซ่าได้ถอนรหัสกับครูเบนคือขาขึ้น
ครับ
ขาอันพี่ลิซ่านี่ขาขึ้นนะคะ ก็คือเหมือนกับสิ่งที่ปรารถนาจะสำเร็จพี่ลิซ่าถามว่าจะมีโชคไหมคือมีโชค
ครับ
นะคะ ก็เลยมาแชร์แนวทางแชร์เป็นแบบว่าโชคลาภ
อ๋อ ครับ
แล้วก็พี่อ่าลูกชิ้นก็ขาขึ้น
ลูกชิ้น
แต่พี่ลิชชี่เนี่ยคือวาจาเป็นมงคล วาจาให้โชควาจาเป็นทรัพย์ก็เลยให้มาแชร์ประสบการณ์เผื่อได้มีอ่าแนวทางด้วยกัน ถ้าประสบการณ์ความปังความ happy ที่นี่เป็นยังไงบ้างอะได้มาอยู่อาศรมสองสามวัน
อ่า ก็เหมือนครอบครัวนะ ให้ความจริงใจให้ความอบอุ่น แล้วก็นี่แหละ ความรักอบอุ่น
ครับ
แม้แต่ปู่ก็รักลูกหลานที่มา
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
<laughs> มันเป็นสิ่งที่ดี
ครับ
เนาะ
ค่ะ
ผม มาอยู่ก็ไม่มีอะไรแปลก
เออ
เป็นปกติ
ไม่มี ไม่มีปกติแล้วก็อยู่แบบอบอุ่น
ครับ อืมปู่ท่านคงต้อนรับอย่างดีแหละเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่
ครับผม <chuckles> ครับ
<laughs>
เห็น เห็น อั่น คุณพี่ พี่ พี่ดาบอกว่า ถ้าเกิดใครมาแล้วไม่ดีจะอยู่ไม่ได้เลย
ใช่
ครับผม
คือพลังงานไง
ครับ
ถ้าว่ามาแบบ เอ่อ ลังเลสงสัยนี่โอเคอยู่ แต่ว่ามาแบบอีกแบบหนึ่งนะ ที่ไม่บริสุทธิ์
ครับ
ค่ะ
ก็ ก็คงต้อง เออ เนาะ ก็ไม่รู้อะเนาะ
ครับ ครับผมเนาะ <chuckles> เพราะทุกคนก็ต่างมาก็ต่างอยู่สงบ
เออ
เพราะว่าปู่ท่านก็ต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ครับผม
ทั้งสองท่านมาสวดมนต์ใช่ไหมคะที่ราปูไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้าง
สงบดีค่ะ
น้องเล่าเหตุการณ์สิที่แบบพวกเราสามคนโดนลมพายุอะแต่ทุกคนไม่เห็นรู้เรื่องเลยที่ลมพายุที่เต็นท์จะลอยอะวันนั้นอะหลังจากสวดมนต์
อืมค่ะ
อันนี้สิน้องเล่าเลย
ว่าน้อง เราเรานอน
อ๋อ
แปลกมาก
แล้วตอนนั้นน่ะ เรานอนแล้ว
อืม นอนแล้ว
ลมก็มาแบบ
โอ้โหแบบ
รุนแรง
อืม
เหมือนกับลมพายุเลยอ่ะคือพี่นอน
แรง
เขารู้สึกเยอะกว่าเพื่อน
เต็นท์คนเดียว เพราะว่าไม่มีอะไรคุมเลยเต็นท์ก็จะลอยพี่ก็นอน
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีใครบังเลย
หลายท่าแล้วพี่ก็พยายามกางพี่ก็ลุกขึ้นมานั่งสมาธิ
เขา เป็นคนรู้เรื่องที่สุดเพราะว่ามันมาโดยตรง
ก็ไม่ไหวโอ้ยไม่รู้ทำไงพี่ก็นอนคว่ำกันแล้วหงายก็แล้วพยายามเอาหมอนมาก็ปุ๊บปุ๊บแล้วสองคนนี้มันมันนอนได้ไงวะเราก็คิดแค่นี้แต่สุดท้ายแล้ว
เต็นท์เราหนากว่า แต่เต็นท์บางอยู่ข้างหน้า
เออเขาหนักบางเลยคือบางมากเลยแล้วพี่เราจะลอยไหมเนี่ยก็เอาละฉันท่าที่แหละที่นอนสมาธิอะไรจะเกิดก็เกิดก็เลยนอนแล้วหลับไปสักแป๊บนึงลมก็สงบแล้วมาถามทุกคนบอกไม่รู้เรื่องเลยว่ามีลมพายุ
อืม
เพราะว่าตรงนั้นนะคะเป็นที่เมืองลับแล
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ที่พี่ดาบอกครูเบนก็เห็นค่ะหลายคนเห็นเป็นชุดขาวแล้วก็ใส่สรงสีแดง
ค่ะ อืม
แล้วก็พี่อ่าที่เขาถูกหวยสามตัวตรงที่มาปฏิบัติที่เนี่ย ก็นอนอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ท่านก็อาจจะเป็นการทักทาย เพราะว่าพี่ๆมานอน
อืม
เออน่าน่าจะอย่างนั้นน่าจะทักทาย
ที่นี่น่าจะสองคืนแล้วก็มาสวดมนต์ที่องค์ปู่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะให้ปู่อาจจะให้โชคให้ลาภกลับไป ก็
อ๋อ ครับ
สาธุสาธุ
ค่ะเป็นเป็นสิ่งที่ดี
สาธุ
ครับผม
ใช่ค่ะ
เหมือนปู่ท่านรับรู้เนาะ
ใช่
ครับ ปู่ท่านรับรู้ก็เลยมาแสดงให้เห็น อย่างงี้เนาะ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็อ่ามีข่าวดีก็คืออ่า เอฟ ซี ของน้องนิวพารวย
ครับผม
นะคะ ก็โทรมาหาครูเบนอ่า วันนั้นนะคะก็คือเราเรื่องเราพูดถึงเรื่องว่านเสาหลงเนาะก็เลยมีคนมาอยากบูชาทีนี้พอ
ครับผม
อืม
บูชาไปเห็นบูชาไปแค่ห้าคนนะแต่โทรกลับมาสามคนโทรบอกมาเอาอีกเพราะว่าถูกหวย
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ใช่อันนี้ครูเบนก็เซอร์ไพรส์แล้วกันนะคะที่น้องได้
อืมอืม
มาปฏิบัติมาร่วมบุญที่นี่นะคะครูเบนมอบ
โอ้ขอบคุณ
โอ้
ให้เลย
ค่ะขอบคุณ
ยค่ะ
ก็เป็นว่าน
ค่ะ
สาธุๆครับผม
สาวหลงแล้วก็เป็นขี้ผึ้งแท้
สาธุ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุ ๆเนาะ
ใช่ค่ะใครที่
ค่ะ
อ่า
ใครที่มาร่วมบุญทำโซลาร์เซลล์เพราะว่า
นี่นะคะทุกท่านนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่านสาวหลงนะคะ
อืม ของดีเนาะ
ของดีค่ะ
ใช่
ครับ สวยมากเลย
มาณบัดดาลเลยนะคะอาสม
ใช่
ครับผม
ของอาจารย์ไตรนะคะณบุรีรัมย์ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ใครมาร่วมบุญหรือว่าอย่าบูชาเนาะอย่างที่ที่พี่พี่ดาบอกว่ายังมีอีกหลายอย่างที่เราต้องทำสำหรับผู้ที่จะมาปฏิบัตินะคะก็อันเนี้ยก็ดีใจกับคนที่ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะคะโอเคอันนี้ก็ถ้าอยากได้ก็คอยติดต่อครูเบนแต่เงินทุกบาทไม่ได้มากับครูเบนหรืออะไรก็คือจะเป็นในการบำรุทำนุอ่าเกี่ยวกับไฟนะคะเกี่ยวกับสร้างสร้างองค์ปู่ต่อ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าองค์ปู่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะก็ใครอยากมีโชคมีลาภก็แนะนำเลย
อืม ครับ
ค่ะ
ครับผม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกแก้วว่านสาวหลงเป็นลูก
อ๋อ แก้ว
ค่ะ
แก้วสีผึ้งว่านสาวหลง
สีผึ้งว่านสาวหลง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผม
โอเค
ถ้าว่าสาวหลงก็เกี่ยวสรรพคุณเกี่ยวกับนี่ก็อันนี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะโชคลาภเมตตา
เป็นแน่พวกเราเนี่ยเยอะ
ตาม
ครับ
แล้วก็ใครอยากร่วมบุญเราก็ให้เลยนะคะใคร
มหานิยม
อืม
ที่
ครับ
ค่ะ
ร่วมบุญเราเราก็ให้นะคะ
ๆครับผมเนาะ
ก็
ได้มานะ
เป็นคือคือครูเบนมีความพิเศษโชคโชคสามชั้นมีการเสกในวันที่จุดเทียนยังไม่พออาจารย์ปู่เสกอีก
ครับ
แล้วยังมีว่านสาวลงอีกแล้วก็ยังมีพี่ดาที่เป็นผู้ที่พีภาวนาแล้วสำเร็จคือท่านพูดจริงแล้วท่านทำสำเร็จ
ครับ อ๋อ ครับผม
แล้วก็ตั้งใจมาก
ครับ
ค่ะข้ามน้ำข้ามทะเลมาทำให้กับทุกท่านให้มีโชคปังๆ
อืมครับ ครับผม
แล้วก็อีกอย่างสำคัญเนาะแม่คำแก้วพอดีท่านเพิ่งกลับเมื่อวานนะคะก็ท่านมาเป็นแม่ครัวใ
ค่ะ
ครับ
ห้กับงานจุดเทียนตลอด
ครับ
แล้วทีนี้เลขเนาะท่านก็บอกว่าอ่าตามต่อ
ครับผม
ท่านบอกมาสองตัว
ครับ
นะคะ
ค่ะ
เป็นแนวทางของแม่คำแก้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะก็คือห้าสี่
แม่คำแก้ว ห้าสี่ อุ๊ยตัวเดิม
อืมค่ะ
ค่ะท่านบอกว่าแล้วไงคะว่าถ้าเขาจะบอกล่วงหน้าแต่ถ้าไม่ออกวันนี้มันจะออกงวดต่อไป
อ๋
ค่ะ
ท่านเลยบอกว่าห้าสี่
อ
แต่นี่ก็พิเศษเหมือนกันนะ
ครับ แม่คำแก้วบอก
ที่โทรมาเนาะ
สามเจ็ดสาม
ปัง
ใช่
ออก สามเจ็ดเจ็ด
ปัง
ใช่
ใช่
โอ้โฮ ไอ้แอดมินก็กรี๊ดลั่นเลย
น่าจะปัง
คิดว่าเลขแม่คำแก้วถูกที่ไหนได้มาดูมันเป็น
เออ
สามเจ็ดสาม <chuckles> กรี๊ด
ใช่
ค่ะ
อุตส่าห์กรี๊ดลั่น
ปุริเย่เลย
<chuckles>
ค่ะแล้วก็
วันนี้ทาสีใหม่
อ่าต้องอนุโมทนากับน้องนิวมากๆเพราะว่ามีพี่ผู้ชายคนนึงได้เห็นคลิปนาครูเบนออกไปพี่คนนั้นน่ะตั้งใจมาขอพรปู่พญานาค
ค่ะ
และทีเนี้ยอาจารย์ไตเลยเรียกให้ไปเป่าแล้วแกกราบอาจารย์ไตเลยเพราะแกปวดหัวมานานปวดหัวไปไม่มีสาเหตุอะ ได้โชคยังไม่พอแล้วก็ยังหายอากาศจากอาการปวดหัว
อืม
ครับ
ใช่ค่ะที่นี่เราไม่ได้เรียกร้องในการปัดเป่า
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็พอดีครูเบนก็สำเร็จเนาะอธิษฐานสำเร็จอะไรหลายๆอย่างครูเบนเลยตั้งใจว่าจะทำสมุนไพรแจกถ้าใครมาแบบระยะนี้ครูเบนก็จะได้สมุนไพรไปด้วยเ
ค่ะ
อ๋อ
พราะว่าเราสำเร็จแล้ว
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะคือครูเบนสอบแพทย์แผนไทยติดนะคะสำเร็จค่ะก็จะอธิษฐานว่าถ้าสอบติดเราจะทำสมุนไพรยาหมองยานวดแจกคนเฒ่าแจกคนเฒ่าคนแก่แล้วก็จะเสกให้ด้วย
อ๋อครับ อ๋อ ครับเวลาปวดกระดูกกระเดี้ยวอย่างงี้เนาะครู
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ขอพรปู่นี่แหละ
เบนเนาะ ครับ
ปู่ไม่ได้ให้แค่เรื่องโชคนะเรื่องการงานการเงินหรือสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอะเรามาสวดมนต์มาปฏิบัติมาขอพรปู่
ครับ ครับ
นะคะปู่ก็ให้ด้วยค่ะอันนี้ก็เลยอ่าให้โชคให้ลาภให้ปังให้สิ่งดีๆ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืม ก็คือว่ามาตรงนี้ก็มีทุกอย่างเลย
ใช
นะครับผม
่
มีทั้งโชคลาภ มีทั้งเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับผม ของมงคลนะครับท่านผู้ชม ก็ย้ำอีกครั้งว่าเป็นแนวทางเป็นความเชื่อเนาะครูเบนเนาะ
แล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ที่เทวดาให้ให้ทางเราตลอดที่เราไม่เรียกร้องไม่อะไรกับใครอ่ะได้ของดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตลอด
ครับ
ค่ะอย่างเช่นเหล็กไหล
ครับ
เหล็กไหลไพดำที่เราได้มานะคะป้องกันคุณไสยแคล้วคลาดปลอดภัยเทวดาก็ให้เราอีกนะ
ครับ
และว่านสาวหลงเทวดาก็ให้เราให้เพื่อที่จะให้ให้พี่น้องที่บุญสัมพันธ์เอาไปให้บูชาเรามีโชคมีลาภกันต่อเราก็จะได้แบบปฐวีธาตุเหล็กไหลแล้วก็สีผึ้งคือได้อะไรที่เป็นเกี่ยวกับธรรมชาติที่ศักดิ์สิทธิ์อะมาตลอดเลย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ขึ้นที่นี่ก็มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตกใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าที่นี่สถานที่โบราณ
อืมครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ก็
แล้วก็มีพี่น้องเนาะก็เริ่มมาถวายผลหมากรากไม้มาบวงสรวง
ครับ
นะคะก็เคล็ดลับนะคะถ้ามาที่อาสมอโรคยาให้เรานำนำเขาเรียกว่านำบุญมานำมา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 สวดมนต์มาให้ให้ก่อนถึงจะได้รับที่นี่จะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ ครับ ครับผม
มาสวดมนต์เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นทำบุญให้องค์ปู่นะคะหรือทำบุญให้กับตัวเองด้วยนะ
ครับ
แล้วก็หรือจะเป็นการผลหมากรากไม้นะหรือว่าเป็นการบวงสรวง
ครับ
เนี่ยค่ะอ่าหลายคนอันนี้มันเป็นเคล็ดลับเนาะของแต่ละที่แต่อันนี้คือสังเกตเราเห็นว่าคนมาอธิษฐานแล้วสำเร็จไหมแต่มันยังช้าแต่ถ้า
ค่ะ
ครับ
บางคนเอาผลหมากรากไม้มาเลยมาสวดมนต์หรือมาสวดมนต์เหมือนกับมามอบให้ไม่มาให้ท่านก่อนอะที่องค์ปู่ค่ะเหมือนกับมาปฏิบัติเปิดโชคเปิดลาภก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้รับนะคะก็แนะนำนะคะที่อาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัด
ครับ ครับผม
ค่ะ
บุรีรัมย์ก็จะมีพี่น้องจากทั่วโลกมาอย่างนี้บ่อยๆ
ครับผม
น้องเหลียวก็เห็นน้องมาเรื่อยๆมาปฏิบัติ
ค่ะ
อืมครับ
แล้วที่คนก็เป็นอย่างนี้แหละน่ารัก
ครับผมเนาะ <chuckles> ก็ส่วนใหญ่ที่มาก็จะมีแต่ดวงดีทุกท่านเนาะนะครับผม
เออ ใช่
แล้วก็ครูเบนนี่เป็นตัวแทนของแม่คำแก้ว
ใช
นะครั่บ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่อง
ค่ะ
นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณครูเบนแล้วก็คุณแม่คุณพี่ทุกท่านเลยนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
สาธ
ขอบคุณ
ุสาธุ
ครับสาธุ
ค่ะ
ค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่คำแก้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ คุณแม่กลับบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าฝากแนวทางไว้ก็คือ ห้าสี่ นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ถ้าใครอยากติดต่อครูเบนนะคะ ก็ติดต่อได้ที่แอปฟ้า พิมพ์คำว่าเป่ามหาระงับนะคะ หรือว่าแอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ